สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีรถนะครับผมหลุดจองมาหนึ่งคันนะครับผมที่จะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมเป็นตัว Toyota Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดหก รุ่นตัว G นะครับคันนี้นะครับปี สิบเก้า ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับผมใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับผมนะปีไม่ลึกมากนะครับผมไมล์วิ่งประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่แจ้งไว้นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับนะเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนะมาดูนะครับผิวพรรณตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับผมนะสภาพยังใหม่มากๆเลยนะครับผมนะผิวพรรณต่างๆสวยงามแบบนี้นะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Multi Reflector นะครับผมนะกระจังหน้าสองเส้นนะครับคันนี้ปี สิบเก้า นะครับได้เป็นตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับคู่หน้ามาให้เลยนะครับผมนะพร้อมใช้งานเลยนะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผมนะได้เป็นล้อแม็กนะครับผมล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอ่าขนาด สิบหก นะครับยางมิชลินนะครับผมนะเป็นรหัสยางนะครับ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางให้ทีหนึ่งนะครับผมนะสักครู่นะครับปียางนะครับได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสัปดาห์ที่สี่ด้วยนะครับยางยังเป็นปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมนะผิวพรรณต่างๆนะครับผมคันนี้สวยมากๆนะครับผมนะผิวพรรณต่างๆผิวพรรณเดิมนะครับผมกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมนะเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับเฉดสีต่างๆนะครับคันนี้นะครับนะได้ไปนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผมนะมาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนะครับไฟเบรกต่างๆนะครับไฟยังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะมีเซ็นเซอร์ตัวกะระยะให้ทั้งหมดสองจุดนะครับด้านท้ายนะครับผมนะกระจกด้านท้ายนะครับมีตัวไล่ฝ้านะครับผมนะคันนี้มีการติดฟิล์มมาให้นะครับผมนี่ครับผมร่องรอยการติดฟิล์มนะพอดีเป็นรถที่ลูกค้าหลุดจอเข้ามานะครับผมลูกค้าเปลี่ยนคันนะครับก็เลยนำมารีวิวให้ดูกันนะครับผมนี่นะครับผมมีการติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผมนะแต่ฟิล์มจะไม่ได้เป็นฟิล์มทึบนะครับผมนี่นะครับผมผิวพรรณต่างๆนะครับผมนะเพราะว่าคันนี้นะครับมีการล้างเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพอดีลูกค้ามีการเปลี่ยนคันขึ้นมานะครับผมก็เลยมารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับผมนะได้รถปี สิบเก้า นะครับนะสภาพนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับผมนะเข้าสปาทำความสะอาดเตรียมตัวปล่อยมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมพวงมาลัยนะครับเป็น multi reflect อ่าพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆได้นะครับผมนี่ครับตัวไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ โลนะครับผมนะหน้าจอวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแอร์แบบอนาล็อกนะครับผมเกียร์อัตโนมัติแบบอ่าแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ปรับโหมดบวกลบได้นะครับผมนะข้างหน้าก็มีช่อง power outlet นะครับเปิดไฟสูงต่ำได้นะครับนะตรงนี้นะครับ นะเบาะเบาะต่างๆนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับผม นะพวกโครงสร้างนี่รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ นะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผม ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับผม เบาะต่างๆนะครับผมยังอยู่สวยงามนะครับผม เบาะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมนะสภาพยังใหม่ดูดีนะครับผมมี ที่ชาร์จให้สองจุดนะครับผมด้านท้ายนะครับผม สภาพคันนี้ใหม่มากๆนะครับผมนะ ล้างทำความสะอาดเตรียมปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับผมนะ ภายในนะครับผมนะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับผมพวก รอยแต้มสีต่างๆนะครับจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ นะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ นะ พวกอ่าตัว อ่ารอยออกต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับผมไม่มีการโดนพ่นสีพ่นสีทับนะครับแล้วก็น็อตต่างๆตาปั๊มโตโยต้าต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับพวกน็อตก็ไม่มีการขยับหรือการถูกขันไปนะครับผมสติกเกอร์มอกนะครับยังอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับตัวน็อตนะครับผมนะไม่มีการโดนขันโดนแกะนะครับผม ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับ สังเกตนะครับพวกเม็ดอาร์ตต่างๆยังมีให้เห็นนะครับสวยงามแบบนี้นะครับนะคานด้านหน้านะครับไม่มีการชน การบิดการงอนะครับผมนี่นะครับ คานด้านหน้าอยู่ตรงๆสวยๆแบบนี้นะครับ นะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้ไปได้ประมาณตีเป็นเลขกลมๆประมาณแสนสองนะครับผมนะ คันนี้สนใจทักมาติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผมหรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับผมออกรถมือสองที่เพชรยนต์นะครับผมไว้ใจได้นะครับผมรถทุกคัน ไม่มีชนหนักน้ำท่วมจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมนะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ